สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นคลิปที่สองนะครับ ก็ยังไงขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ผมก็จะไปวิเคราะห์บอล เอ ที แคป นะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมชอบมากครับวันนี้ครับ เป็นบอลเซเรียอานะครับคู่ระหว่างเจนัวนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ เราก็จะไปดูที่ตารางคะแนนก่อนนะครับ เจนัวนะครับ เจ้าบ้านนะครับ วันนี้แข่ง ยี่สิบหก นัดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สิบสาม แพ้ สิบสอง นะครับ ได้ ยี่สิบสอง นะครับ เสียถึง สี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ มีเพียง สิบหก แต้มนะครับ ก็ยังอยู่โซนอันตรายนะครับ ก็คือโซนตกชั้นนะครับ ก็ปีนี้เจนัวผลงานค่อนข้างแย่นะครับ มี ห้า นัดล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ส่วนเยือนนะครับ อินเตอร์นะครับ ก็แข่ง ยี่สิบห้า นะครับ ชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สาม นะครับ ได้ ห้าสิบห้า เสีย ยี่สิบสอง นะครับ มี ห้าสิบสี่ แต้มนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าอินเตอร์ชนะนะครับ เขาจะขึ้นที่หนึ่งนะครับ มี ห้าสิบเจ็ด แต้มทันทีนะครับ แซง เอ ซี มิลานทันทีนะครับ แล้วเขาก็แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะครับ คือแข่ง ยี่สิบห้า นัดนะครับ เอ ซี มิลานแข่ง ยี่สิบหก นัดนะครับ แต่ว่า เอ ซี มิลานวันนี้ก็จะเตะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสถิติก่อนนะครับ เราก็ไปดูที่สถิติที่พบกันนะครับ จาก สิบ นัดนะครับ ก็เป็นอินเตอร์นะครับ เก็บชัยไปถึง เก้า นัดนะครับ มีเจนัวนะครับ เปิดบ้านนะครับ ชนะแค่นัดเดียวนะครับ ชนะอินเตอร์ สองศูนย์ นะครับ ก็เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อินเตอร์ก็ได้เป็นแชมป์นะครับ เป็นแชมป์ ลีกเซเรียอาของเขานะครับ ก็ มีนัดล่าสุดนะครับ ก็กดเจนัวไปถึง สี่ศูนย์ นะครับ แถมกินราคานะครับ จาก สิบ นัดนะครับ ก็กินราคาถึง เจ็ด นัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสถิติของเจ้าบ้านเจนัวนะครับ ห้า นัดล่าสุดนะครับ ก็ เป็นเสมอ สี่ นะครับ แพ้ฟิออร์ หนึ่ง นัดนะครับ สถิติก็ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ทางฝั่งอินเตอร์นะครับ ก็ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไปเตะยูฟ่านะครับ แพ้ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เปิดบ้านแพ้ซานโซโลไปถึง ศูนย์สอง นะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกนะครับ ตารางคะแนนของเขาวันนี้นะครับ ก็คือต้องการแต้มนะครับ เพื่อทวงจ่าฝูงคืนก่อนนะครับ ยังไงก็มีแน่ๆหนึ่งลูกนะครับ วันนี้นะครับ คู่ อินเตอร์นะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมฟันธงให้อยู่ต่ออินเตอร์นะครับ เรทราคาที่ลูกครึ่งนะครับ ก็ เอ ที แคป ของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นคู่อินเตอร์นะครับ อินเตอร์มิลานนะครับ ต่อลูกควบหรือว่าลูกครึ่งนะครับ ถ้าทางที่ดีนะครับ เล่นราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็จะ ราคาปลอดภัยกว่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ